สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า เลาะเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มื้อนี้ที่บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดสองมื้อแล้วจ้า ยายไปมีธุระไปนาเลยหาหน่อไม้โจดลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็กจ้า ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า เดือนสิงหาเด้อจ้า วันที่ 5 จ้า มื้อนี้ เดี๋ยวจะไปลุ้นต่อกับยายจ้า พ้อรังแหล่จ้านี่ ผู้นำเพิ่นเนาะจ้า บานหนึ่งจ้าพี่น้อง ยายสิบ่เอาอันในห้องเด้อจ้า มันอันฝนตกแฮงจ้า นี่จ้า บานหนึ่งจ้า นี่บ่จ้าพี่น้องนี่ แต่เพิ่นก็อยากแข็งอยู่เด้อจ้า เห็ดรังแหล่เนาะจ้า บานหนึ่งจ้าพี่น้อง บานหนึ่งจ้า มาลุ้นกับยายจ้า ว่ายายสิหมานหรือบ่หมานเนาะจ้า มื้อนี้ พ้อเพิ่นก็พ้อตอนบานแล้วจ้า ยายบ่ได้เข้ามาสองมื้อแล้วจ้าพี่น้อง พ้อตอนบานก็เอาตอนบานแล้วเนาะจ้า ยายก็สินำเห็ดรังแหล่ก่อนจ้า พ้อเห็ดหยังก็เอาเบิดละจ้า นำทั่วไปละจ้าเห็ด แต่เริ่มแรกก็สินำเห็ดรังแหล่ก่อนเนาะจ้า เพราะว่าเห็ดรังแหล่เพิ่นออกช่วงนี้จ้าพี่น้อง เห็ดกอยายบ่นำดอก คือจะบ่ทันเพิ่นดอกจ้าพี่น้อง นี่จะบ่แนวกินเพิ่นจ้ะพี่น้อง ยายก็สินำแต่รังแหล่ละก่อนจ้ะ รังแหล่ก็แซ่บคือกันแหละ ไปนึ่งกินแจ่วเนาะจ้ะ เมื่อจ้ะ แล้วจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ พ้อสองบานจ้ะ จ้ะ บานเพิ่นเนาะจ้ะ ผักกอกคือเก่าเพิ่นละจ้ะ ออกบ่ละดอกสองดอกเนาะจ้ะ ปกติเพิ่นบ่เป็นจังซี่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดรังแหล่เนาะจ้ะ ที่เพิ่นออก ออกคมละดอกคือเก่าจ้ะ จ้ะ ปกติเพิ่นสิออกหลายอยู่แล้วจะออกจังซี่ ฝนเพิ่นเร่งคือว่าแล้วเนาะพี่น้อง บ่จ้ะ ออกหน่อยก็มีแนวกินเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย ออกหน่อยแฮง บ่สิออกตามบา จักจะว่าตามบาตามใด ยายก็บ่ฮู้คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ออกหน่อยจ้ะแฮง นี่จ้ะ สองดอก จ้ะ เป็นแนวนี้กะ <laughs> เห็ดปีนี้ต่างจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ พ้อแดงนาจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ คือกันกับเห็ดกอจ้ะ ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ เห็ดก็เป็นคือเก่าละจ้ะ ก็ว่าหลังแหล่ออกก็ออกบ่ละดอกเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ออกหลายจ้ะ ยายเอมก็เลาะตามป่าขึ้นป่าซี่ อัน ถ้าขึ้นไปแล้วว่าคันละจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ ออกบ่หลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง พ้อสองจูมจ้ะ ดอกส่ำนี้บ่จ้ะ ห่มละดอกไปสิบ่จ้ะ เขาสิออกจังซี่ก็บ่กินแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเขี่ยเบิ่งก็บ่มีเด้อจ้ะพี่น้อง ปกติยายมาเก็บแต่ละโฮงนี่เป็นหาบเด้อจ้ะ ก็เพิ่นออก เก็บสี่ห้ามื้อก็บ่เบิดจ้ะ พ้อสองจูมงามจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นเห็ดกอเด้อจ้ะ เอานำยายอีกจ้า ยายแล้วเห็น เพิ่นกำลังพ่นดินจ้ะ เหลือเพิ่นเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย เพิ่นมาไต่เอาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นสีแล้วเด้อจ้ะ ทำละดอกจ้า จ้ะ จูม สองจูมเด้อจ้ะ ยายสิแกะเบิ่ง นี่จ้ะ สองจูมจ้ะ นี่จ้ะ อีกจูมหนึ่งเด้อจ้ะนี่ หนึ่งจ้ะ สองจูมจ้ะพี่น้อง จ้ะ ออกเพิ่นออกใหม่จ้ะ หากบ่หลายจ้ะพี่น้อง ปกไว้เนาะจ้ะ ตามเอานำยายจ้ะ เอ้ย ยายเดี๋ยวเห็นอยู่ไสว่าอีจุ่ม นี่จ้ะ จุ่มนี่งามงามจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ งามจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า หลายจุ่มเติบจ้ะ ฮ่มนี่ มาจ้ะนี่ แต่หกเจ็ดจุ่มเนาะจ้ะ ปอกเผิ้งไข่ดอกหนึ่งจ้ะ สิเอาได้บ่ ได้อยู่จ้ะ เพิ่นแหนกินจ้ะ ก็เอาได้คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง นั่นมายายมาแล้วพี่น้อง โอ้ มันกี่ตีนยาย ยายบ่ได้มาสองมื้อจ้ะ พอบานก็บานนะจ้ะพี่น้อง ปนได้อยู่จ้ะ จ้ะบานหนึ่ง ยายบ่ได้มาสองมื้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ รถพอจอดอยู่นี่ห้าหกคันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ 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 พออีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ มาจ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้า มาจ้ะบานหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อ ยายเบิ่งก่อน โอ้ย ปนได้อยู่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ ปนได้อยู่เด้อจ้ะ เอาไปให้ผู้เฒ่าปิ้งป่นเนาะจ้ะ กลับมาจ้ะ ยายเห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยายตาฝาดบ่จ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกก่อนจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ ยายบ่ได้มาสองมื้อจ้ะพี่น้อง ว่าแต่พี่น้องเพิ่นสิเอา มาจ้ะนี่ อีกบานหนึ่งจ้ะ ยายมาว่าได้ให้หลานแกงกินแล้ว ยายบ่ได้มา จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ สองจุ่มตัวนี้ มาจ้ะนี่จุ่มเพิ่นเนาะจ้ะ ยังเหลือจุ่มให้อยู่จ้ะ แล้วถ้าลุ้นต่อได้อจ้ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง งามๆ เลยจ้ะนี่ โอ้ ได้สิเอาขามันก็สิได้จ้ะ งามๆ เลยจ้ะนี่ มาจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ ยายเอาขาเพิ่นก่อนจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ พี่น้อง ยังหนุ่มอยู่เด้อจ้ะ แมงกินขามันเนาะจ้ะ เรื่อยๆ จ้ะ แต่ว่าออกบ่หลายจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ ผู้ใดดูจอบผู้นั้นได้จ้ะพี่น้อง เพราะเพิ่นก็ออกบ่หลายเนาะจ้ะนี่ งามเลยจ้ะ ผู้นำเพิ่นจ้ะ คันมันแดดแน่สิออกคักอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ตัวทางเลยจ้ะพี่น้อง งามอยู่เลยจ้ะนี่ หาข้างห้วยจ้ะพี่น้อง ผมเคยเก็บแล้วจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง โอ้ย งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆ ก็ได้บ่ละดอกเด้อจ้ะพี่น้อง เผิ้งดำมื้อนี้จ้า แพ็คคู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ได้สามดอกเนาะจ้ะ เผิ้งดำจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะนี่ งามอยู่จ้ะ สี่ดอกเด้อจ้ะอยู่นี่ บ่จ้ะนี่ งามจ้ะ อีกสองดอกจ้ะนี่ บ่จ้ะพี่น้อง งามๆ เลย เผิ้งดำจ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามเลยจ้ะพี่น้อง เผิ้งดำเด้อจ้ะ ตะแกงแสบเนาะจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจุ่มเลยจ้ะ สี่ห้าดอกจ้ะ นี่จ้ะ งามเลยจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ทันได้ตัดตีนเพิ่นเนาะจ้ะ ตัดยากเลย ยายก็เลยอันนี้จ้ะ มีสองดอกจ้ะพี่น้อง สงสัยพี่น้องเพิ่นบ่เข้า ยายเข้าก่อนเนาะจ้ะนี่ ผมนี่จ้ะ สองดอกหนึ่งจ้ะ ยายหมานแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เอ้ย ยายหมานเผิ้งดำแล้วจ้ะมื้อนี้ จ้ะ จ้ะ พ้อเผิ้งดำอีกสองดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ ยุงก็หลาย สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้า ตานี่เป็นเห็ดขัดเด้อจ้ะ มีเห็ดเผิ้งดำ แล้วก็เห็ดกอจ้ะ หลังแหล่เล็กน้อยจ้ะ ตานี่เป็นเผิ้งเขาใหญ่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ นี่เผิ้งเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง ได้หกเจ็ดดอกจ้ะ เผิ้งเขาใหญ่จ้ะ คันมักยายเอ็มพาเลาะก็กดติดตามไว้เด้อจ้า ว่ายายเอ็มสิไปหาคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิไปไสมาไสเนาะจ้า เห็ดหยังสิออกต่อจ้า ยายก็บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดสองมื้อแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ยายมีธุระจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายเอ็มเด้อ คอมเมนต์ดีๆ มาหายายเอ็มจ้า ยายเอ็มก็คอยตอบไปอยู่จ้า แต่ตอบบ่ทันเบิดเด้อจ้า ตอบไปเรื่อยๆ แหละเนาะจ้า มื้อละเล็กละน้อยจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จากยายเอ็มพาเลาะจ้า สวัสดีจ้า